นั่น นี่
โอ้มันกินแล้วมันออก
หลายตูแล้วเนี่ย โอ้โห
อืม
โอ้ โหเข้าชุกแล้วนะชุกแล้วนะ
อั นนี้รอบที่แบบ สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้มาแบบร้องเพลงหน่อยครับพอดีนัดพ่อไว้แล้วนะครับเราจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งมาเดี๋ยวไปหาพ่อดีกว่า ว่า เตรียมตัวยัง
มาละกะ
ไป
เก็บละ ไป
นี่ยังไม่ได้บอก FC นะว่าเราจะไปไหนกัน
ไปป่าไผ่นะ
ไปป่าไผ่เนาะ
ไปช่อแล้วก่อน บอกถึงจะมีโมงนะ
อะไรนะ รถไอ้ไม่ใช่รถด่วนเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นโรงอะโรงโนอะ
ไอ้ ด้
โรงตัวใหญ่นะ
วงสาคูตัวใหญ่เขาเรียกว่าด้วงหน่อเนาะแถวบ้านเราอะ
ไม่มีอาการโรงหนอ
รอบก่อนที่เราเข้าไปอ่ะมันพอมีรอย
มันออกไปพองละ
มันพอมีรอยแล้วก็
แต่มี
น่าจะมีอันนี้เตรียมครบหมดแล้วเนาะ
โคมดแล้วไผ่เมียนพอไปนะไผ่เมียนนะ
ไปเดี๋ยวต้อง เอาไปเม็ดไปด้วย
ช่วยค่ะทำอะไรรู้นี่
ใช่ใช่ ไป
ต้นหอมได้ไปหน่อย
อะไรอ่ะ
เนี่ยต้นหอม
อ๋อต้นหอม
ต้นหอมไปหน่อย
เอาไปใส่ไผ่เม็ด
ไผ่เม็ด นี่
ปาดนี้เลยเนาะ
อันนี้นะออกมาแล้ว
มันจะแตกอยู่แล้ว
โปละประมาณเนี้ย
แถวนี้นะที่เราใส่เบ็ดกล่องอะตอนนี้น้ำไปหมดละ
แถวเนี้ย
เนี่ยคือน้ำขึ้นมาถึงข้างบนเราใส่เนี่ยปลามาถึงแถวนี้เลยปลา <laughs> เจอกันป่าไผ่ครับผม
ป่าไผ่ป่าไผ่เหมือนอะไรไปเนี่ย
มาถึงแล้วครับโอ้โหบรรยากาศ เฮ้ยเข้ามานี่มันจะเย็นฉ่ำจริงนะครับคุณผู้ชม
เย็นเย็น เดี๋ยวมันอุกนะเนี่ย
<laughs> ลก
ฟังเห็นไปหมดละ
ใช่เหรอ ปีกขาวๆนั่นเหรอเขาเรียกนกกลางเห็นเหรอพ่อ
นะ
ใช่หรือเปล่านกกิ๊บมะลางไหมเหรอ
แล้วก็ขึ้นมาหลังกัน
<laughs>
โอ้เขาอุกขนาดนี้
โอ้ ลกแบบทึบมาก แต่อากาศเย็นมากเนาะพ่อเนาะ
อากาศเย็นนะ
อะไรหาเนี่ยหาด้วงนี่เหรอ
นี่ก่อนเอาไปนี่ก่อน
หาเลยเหรอ
หาด้วยค่ะ
ไม่ก่อไฟก่อนไหมมาก่อไฟไล่ยุงก่อน
ยุงนักขนาดนี้หนึ่งโอ้โหนี่
มันไล่ยุงได้เลย
มา
แล้วก่อนมันจะติดนะครับรีวิวป่าไผ่หน่อย เนี่ย เย็นในนี้มันเย็นจริงครับต่างจากบ้านชมทุ่งเลย
เย็นนะนั่นนะ
โอ้โห
เย็นคุยได้ของแท้นะ
เขียวขจี บรรยากาศที่คิดถึงโอ้
ต่อห้องในลึกละ
น้ำเป็นไรเนาะ ไม่ต้องใช้เวลาก่ออยู่นี่
เสียเวลาหน่อย
มัน โอ้น้ำก็ไหลเข้ามาอีกเนาะ
พอยุงหน่อยปวดโท ไอ้ยุงนักยุงนั่นนะ
มาก่อไฟหน่อยครับเดี๋ยวมาเจอกัน
เอาละ ปวดโท นี่แหละ
ต้องใส่อย่างเงี้ยเนาะไม่งั้น
ใช้อีกอ่ะได้ตีก่อน
มันจะไม่ติดเพราะว่าพื้นมันชื้น
เนี่ยนะ เชิญไปหาเรื่องก่อนไปหาของอร่อยก่อน
<laughs> ของอร่อยที่เรานัดกันมาหาเนี่ยเนาะ
ได้ครับ โหดีก่อนไม่มีบนนะ
มันต้องอยู่ตามปลายหน่อยอดหน่อเนาะ
นั่นนะมันออกไปแล้วนะมันแหงพูดนั่นบนนั่นสายหนอนนั่น
ออกแล้วเหรอ
ออกไปนั้นนั่นนะ
อ๋อ
นี่หนอเนี่ยนี่
ไม่มีเหรอ
อันนี้เป็นอะไรกันปงเปียงเราโชว์มันเลย นี่ประมาณนี้รวมเอาหักนี่
หืม
ห้อยมุมออกนี่ออกไปได้
โอ
ไปเดียว้ทำอะไรนะนี่
อันนี้มันตกลงมาเองแล้วก็
ตกออกมามันออกไปแล้ว
ออกแล้วเหรอ
นี่ควายมันกัดเนี่ย โอ
จบ้ครับอาจจะเจออยู่สัก50-60 ตัว <laughs> มันมีรอยไหมนี่มีรอยไหม
นี่ห้อยขี้ออกไปแล้ว
มีอยู่วะ
นี่
ไหนขอดูรอยหน่อยพ่อ
ห้อยขี้มันเนี่ย
อุ้ยอ๋อนี่ไม่ผมนึกว่าตัวมัน
ไม่ใช่
อ๋อนี่ไงรอยมันกัดเรามันกิน
ป่าสักอันนี่
มันหน่อไง
ไหน ทางนี้มันโจยนะนี่นวลนะ
หน่อนี่ยังกินได้อยู่
นั่น นี่
เออโอ้ยรูมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันออกไปแล้ว นี่จ้านี่โถ่นี่
โอ้มันกินแล้วมันออกเลย
หลายตัวแล้วเนี่ย โอ้ไหน
โอ้เสียดายวันนี้มาช้าไป
ไหนหูมันไหน มันอยู่ในดินนี่แหละ
อ๋อนี่คุณผู้ชมดูถ้าเกิดว่าปลายมันโดนกินไปอ่ะมันจะแตกหน่อออกข้างๆ
นี่ฮะ
ออกแตกออกเต็มเลยเอาไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวลองไปหาซื้อเอาไหมพ่อถ้าไปซื้อน่าจะไม่ใช่ด้วงหน่อนะผมว่าน่าจะเป็นด้วงสาคูอ่ะสรุปไม่มีนะพ่อเนาะ
ไม่มีละ
งั้นเดี๋ยวผมจะลองไปหาซื้อดูก่อนถ้าได้ก็ได้ให้คุณผู้ชมดูนะระหว่างนี้พ่อก็ลองเดินดูก็ได้ถ้าเกิดเจอพ่อ
พอได้ชอบแล้วอยู่
แต่พ่ออย่าเพิ่งผ่านะถ้าเกิดมันมีอ่ะ เราเก็บไว้ให้ผ่าด้วยกันหน่อยได้มาแล้วครับได้มาแล้วดู
เอาไว้กันเหรอ
ได้มา1 กิโลแบบนี้เนี่ยโอ้โหเขาขายทีละกิโลอ่ะอันนี้คือเยอะมากเลยนะปกติถ้าเราหาเองนี่เราจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับไปหาพ่อก่อนไม่รู้ว่าพ่อได้บ้างหรือเปล่านะ ได้ไหม
มันจะมีป้านะ
ไม่มีเลยเหรอ โอ้ยทำไงอ่ะ
หน่อใหม่ก็ไล่เริ่มหันตัวไรก็แล้วก็
อันนี้ผมก็ไม่ได้มานะ
ไปก็ไปกับจะใส่เมียแล้วกัน
ดี
ฮะไหนมากันที่ไหน
ได้มานี่ เป็นถุงนี่1 กิโลเขาขายเป็นกิโล
โทษมันนักขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นแบบเนี้ยมุกอันนี้เป็นอย่างเงี้ย
แต่เขาเรียกด้วงสาคูนะแต่หน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ
มันเหมือนกันนะว่านะเนี่ยโอ
นี่เอาน้ำมันมาด้วยเราไม่ทอดไหม
้ ทอด
ทอดง่ายง่ายสุดแล้วทำไงทำน้ำพริกเหรอแล้วแต่
ทอดเอากะ โอ้ทอดเอาเถอะถ้ากินข้าวแล้วแค่อยากละ
ทอด เราทอดอย่างนี้ไหมพ่อ
ไหน
ไอ้ทอดเหมือนหนังปองอ่ะที่เราทำ2 รอบอ่ะทอดรอบหนึ่งไม่ค่อยกรอบเราเอาออกมาพักก่อนแล้วก็ทอดอีกรอบหนึ่งมันน่าจะกรอบดีนะผมว่า
ทำสองอย่างหน่อยป้อมแค่หนึ่งดื่มไปอันนะเขาทอดรอบเดียวกัมแล้วก็แถมกัมมาทอดสองรอบมันได้พูดรสชาติหนี
ได้อ๋อมันเยอะอยู่แล้วจะกินหมดผมว่าไม่หมด1 กิโลเนี่ย
โอ้หมดกิโลเลยนะ
ถ้าเราหานี่ยังไงก็ไม่ได้1 กิโลเนี่ย
โอ
ได้เยอะสุดก็ประมาณ20
้
ตัว
ประมาณนั้นนะทานก็เท่าไหร่นะสี่สองตัวสามตัวสี่ตัวประมาณหกสิบเลยแหละ
มาวันนี้ชักมีด <laughs>
ทางไปโชว์ตลาดอะไรนั้นบวยนะนี่
จัดด้วง
โอ้
1 กิโลครับไม่เคยได้กินเยอะขนาดนี้นะ1 กิโลเนี่ย
มันกิโลก่อนนี่
โอ้ยเหมือนกันเลยนะ
มันเหมือนกันเพราะว่านะ
ผมว่าเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย นี่
ตัวเหมือนกันจริง
มันเหมือนกันอะ
อันนี้เขาน่าจะเลี้ยงแหละเลี้ยงในอะไรสักอย่างอ่ะมันถึงตัวมันเท่ากันหมดอย่างเงี้ย
อันนี้ทางเลี่ยงด้วยกันเนี่ย โอ้โหเนาะ
ถ้าเราไปหาบางทีตัวเล็กตัวใหญ่นะไม่เหมือนกัน
โอ้ ประมาณนี้มีอยู่นะเขาหานะ
ครับนี่โอ
อยากรู้จะไร้นะโอ้โห
ย ดี
โอ้ถ้าชอบอะไรกันได้ก็โป๊แล้วนะ
ครับ
แต่มันผิดละนี่โอ้โหเนาะ โอ้
ตัวเบิ่มเทิม
เท่านั่งก็จะมีอย่างนี้อ่ะ ปวดเท่า โอ้โห นี่ พอว่าเรื่องเคี้ยวออกหน่อยนะเขาจะทอดนะนี่เขาเรื่องเคี้ยวออกมันมีเคี้ยวแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ ไม่ดึงออกทำไมอ่ะ
ถ้าเรื่องออกเนี่ยมัน
กรอบ
เขาทอดมันเต็มแตก
มันจะได้เป็นรูเวลาทอดครับ
นี่เป็นหูหน่อยมันเตรียมระเบิดเลย
ครับ
นี่
โอเคมาเดี๋ยวช่วยพ่อก่อนเคี่ยวฟันมัน
มา เคี่ยวมันละ ปวดผู้นี่
<laughs> โอ้
พันในเหลี่ยมนี่ขนาดนี้
นี่ข้างหน้าผมก็มีอีกนี่โอ้โหเต็มเลยคุณผู้ชม
ออกเลย
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มาครับมา
เริ่มเลยเริ่มเลย
เอาละครับ
กระทะลงเตา
กระทะลงเตาที่วันนี้
ของอร่อยครับวันนี้
เท่า
มา
มา
นี่น้ำมันก็ใหม่ๆเลยครับ
ไม่ได้
เวลาจะทอดจะผัดนะครับต้องเลือกใช้น้ำมันดีๆเนาะ
มันดีๆ
อันนี้เราจะทอดด้วงเราใช้น้ำมันนี่น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะครับ
ปิดง่ายปิดง่ายนะ
ดีที่สุดคือ
ใช่ใจ
<laughs> นั่นแหละ
นี่ใส่มันลงไปแล้วครับ
สบายและที่สำคัญนะครับน้ำมันตัวนี้ไขมันไม่อิ่มตัวและปราศจากไขมันทรานนะครับใครชอบทำอาหารก็ติดบ้านไว้นะพ่อเนาะ
น่ากะ
สีใสสวยครับ
นี่ครับปิดง่ายนะครับ
น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
ดีที่สุดก็คือใส่ใจนะครับ
ใช่แล้วครับดีที่สุดคือใส่ใจมาเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนกันนะครับ
เอาลงไป
น้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับปึ๊บ
ถึงละ
เฮ้ยจริงมันไม่ระเบิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับนี่
มันบวมๆแต่ไม่ระเบิดครับ
เข้าเคียงออกละ
ครับพอคน โอ้ยบวมขึ้นหมดเลย
โอ้โห
เฮ้ยถ้าไม่เอาปากออกเหมือนที่พ่อบอกนี่ผมว่าระเบิดจริงนะเนี่ย
ระเบิดกะ
อันนี้มันไม่ระเบิดเลยคุณผู้ชม
มันมีหูออกหน่อยละ
ใช่ไอ้ที่มันซ่าเมื่อกี้คือมันร้อนน้ำมันมันร้อนแล้วมันมีน้ำครับ
หูระบายมันอ่ะ
เฮ้ยแต่สูตรนี้ใช้ได้จริงนะคุณผู้ชมไม่ระเบิดนะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยกลิ่นแค่นั้นก็หอมเนี่ย เนาะหอมอยู่นะ
มันก็เหมือนลวงที่ประวันน่ะกินมันนะ
ใช่ไหม
อันนี้
มันกลิ่นคล้ายๆด้วงหน่อเลยอะ
นั่นน่ะ
ฟังสักหน่อยสุกแล้วมั้ง
โอ้เดี๋ยวหน่อยกะ
อันนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยคลุกเกลือคลุกอะไรรสชาติเพิ่มรสชาติหน่อย
นั่นแหละ
โอ้โหดูบวมเต็มเลย
โอ้โห นี่ออกมาพักก่อนเนอะ
นี่ อันนี้ได้แล้วเนาะ
มาได้ละชุกแล้วนะชุกแล้วนะ
อัน นี้รอบที่แบบไม่กรอบนะนี่ได้แล้ว
ไม่กรอบไม่กรอบ
คนไปคนมาเพราะว่าสุกแล้วนะไอ้ดำๆข้างมันนี่คือมันเป็นแบบ เหมือนมันออกมาจากตัวมันเนาะนี่เห็นไหมยุบเลย
แม่นกะ นั่น เดี๋ยวกรอบนะกะเดี๋ยวเขาก็
แต่น้ำมันยังใสอยู่นะเนี่ยดูดิ
น้ำมันเฉยหมดแล้ว
น้ำมันยังใสอยู่เลยแต่ขอบนี่คือมันออกมาจาก
นี่
ตัว น้ำด้วงเนี่ยเนาะ
แม่กะ
ผมว่าแบบกรอบกับไม่กรอบรสชาติมันก็อาจจะแตกต่างกันนะ
แตกต่างกัน
เนาะระหว่างรอด้วงเราเย็น
อันไหนเป็น อะไรวะพักเก้ามือน่ะนี่ครับ
ทีเด็ดของเราครับผักอีเมดน้ำซุปของเรา
เนี่ยเนี่ย
นี่ แค่นี้จริงๆนะคุณผู้ชม
นี่ก็
ง่ายๆอย่างนี้เลยอะ
อันนี้
แล้วก็ปล่อยให้ผักอีเมดมันซึมออกมาเดี๋ยวสีมันจะเข้ม
นี่กะ
มาเดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวเราไปทอดด้วงต่อเตาอีกรอบครับ
นี่ครับ เอาแหมรอบเป็นรอบสุดท้ายละกินอันนี้
โอ้ยดูน้ำมันใสเลยพ่อไอ้ที่ดำๆนี่คือมันติดก้นหม้อนะ
มันใช้อยู่นะ มันคล้ายๆอย่างมันเป็นใช่มันนะกะเอาเลย
ใส่เลยอันนี้รอบสองนะครับผม นี่
รอบแรกนะ
รอบแรกจะเหี่ยวๆมานี้ มารอบสองอันนี้จะเอาแบบกรอบนะครับ
โอ้โหกินออกมาละ
สีเข้มแล้วครับ
กินเข้มข้นละเอา
ความไหม้นะ นี่สีเข้มอย่างนี้ก็ได้นี่ทอดแป๊บเดียวไม่นานนะครับ
นะ
แต่น้ำมันนี่แบบสุดยอดเลยอะยังใสอยู่คุณผู้ชม
มันใช้ดีอยู่นะ
มาครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวเราไปปรุงรสกันสักหน่อย โรยด้วยเกลือนะครับเกลือชูรสนิดหน่อย
เอาละครับมา
โคให้เข้ากันสักหน่อย โอ้นี่กรอบจริงนะเนี่ยแต่ฝั่งนี้ยังหนึบๆอยู่
เอาข้างในมันกรอบนะไม่กรอบนะ
กรอบกับหนึบครับ แค่นี้เนาะ
นี่ละนี่
ปรุงรสง่ายๆมา
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อยเดี๋ยวมาชิมกันครับ
เอานี่ก่อนนะ
เอาที่แบบหนึบกัน
นี่ก่อนนี่
ทั้งสองตัวเลย
สองตัว
โอ้ย นี่หัวมันกรอบเยอะเนี่ย เป็นไงครับ น่าจะมันนะ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดมันมันหอมดีเนอะโอ้โหสุดยอดเลยครับมันเป็นมงนี่แหละมงโน
เป็นไง มันเนาะ เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันเลยอะ
เดี๋ยวพอลองนี่ลองไอ้ที่กรอบดู
โอ้ เอากรอบไปกันนะ
อันนี้คือแบบหนึบๆนะอันนี้แบบ ไม่รู้กรอบหรือเปล่าแต่นี่แบบ
สองตัวแล้ว อันนี้ กรอบอยู่ รสชาติ มันมีกลิ่นครับกลิ่นโคออกนักอยู่นั่น
อ๋อมันมีกลิ่นทอด
กลิ่นทอดอะ
แล้วไหนแบบได้รสชาติกันนะ
เดี๋ยวชอบนะเพราะว่าถ้าอันเนี้ยอร่อย
เราชอบแบบหนึบๆใช่ไหมได้รสชาติด้วงก่อนเนาะแต่อันนี้จะมีกลิ่นทอด
มันหนึบๆมันอ่ะ นั่นแหละ อันนี้กลิ่นทอด
อ๋อ กินกับนี้ไผ่เมฆ
โทษ
ทีละตัวอย่างนี้เลย ผมว่าน่าจะไม่เหลือกลับบ้านแล้ว
ไม่กรอบ
เฮ้ยทอดออกมาก็ไม่ได้แบบเยอะอะไรมากเนาะ ทีละ2ตัวเลย
เนี่ย มันหนึบดีนะ
หนึบดีนะ
หนึบนะหนึบนะ
เฮ้ยลองฉีกดูข้างในหน่อยไหมไง อ๋อมีมันมีไส้
มันมีมอนมันอยู่นะเนี่ย
อ๋อแต่ว่าผมว่าไม่เยอะเท่าที่เราหาสดๆนะ
ไม่เท่านะ
อายาหาสดๆนี่มันข้างในจะเยอะกว่านะ เป็นมันเป็นไส้มัน
อันเราหาเรื่องหนูเลยมอนนักเดี๋ยวนี้
ครับ มอนคือไส้ข้างในครับ เดี๋ยวลองไอ้ที่กรอบดูครับเป็นไง
เนี่ย
ฉีกดูหน่อย ข้างในมันไม่ค่อยมีแล้วนี่แล้วหนังมันก็เริ่มกรอบแล้วนะ
กรอบอ่ะ
แห้งๆก็สดน้ำ
แล้วก็เพาะ
นี่ มาครับไม่ไหวแล้วไม่ได้กินแล้วครับผม
มาเลยมาเลย
ใครกล้ากินไหมครับนี่ เขาบอกกินข้าวถอดหมวกหน่อย <laughs> ไม่รู้เป็นไรร้อนมั้งสมัยก่อน
ร้อนเลย
สุดยอดโอ้เผ็ดมากเลยนะใส่พริกป่นด้วย โอ้ยเผ็ด ขอลองแบบหนึบดูกัน อันนี้แบบหนึบแบบไม่ค่อยกรอบ
เนี่ย ไม่เกี่ยวดีนะ
หอม หอมมัน แต่หนังไม่ต้องเคี้ยวกรึบๆเลย
เนี่ย
อันนี้แบบกรอบ เนื้อหนังมีความกรอบหน่อย
มันกลิ่นทอดมาเลย
ไม่กลิ่นทอด
ไม่กลิ่นทอดไม่มีกลิ่นโม่ง
กลิ่นคนละแบบ
ไม่กลิ่น หมดเนี่ย
เขาทำอะไรกินบ้างครับแนะนำหน่อยถ้ามีเยอะๆอย่างนี้หน่อย แนะนำเข้ามาหน่อยแต่เราถ้าเราหาได้ประมาณ 10-20 ตัวไปทำพริก
น้ำพริกนั่นนะ จริงๆ โรงรีดนี่ก่อนเขาทอดเป็นอย่างกรอบแล้วมันเคยมีอย่าง
รถด่วนครับ
รถด่วนอ่ะ
นี่เขาผมว่าเขาเลี้ยง ไม่งั้นไม่เยอะขนาดนี้เลี้ยงเอา
เขาอย่างไรฮะ
เขาเพาะขายอยู่ฮะ เขาเพาะขายกันอยู่
มีมันอ่ะ จูมันอ่ะ
เขาเพาะไม่เพาะให้เป็นอย่างนี้แล้วขายกันนะเนี่ยเขาเพาะขาย
อ๋อ
เพาะเลี้ยง แม่มันก็แมงอูแดดอะไรที่พ่อบอกกันแหละอย่างเดียวกันอะที่มีหนวดนะ
อืม
มีหนวดยาวๆหน่อยอะ
พวกเขานี่เราไป อะไรไม่ทราบเขาให้พออย่างออกมาต้มตัว
อืม แม่ของตัวเนี้ย
มาจีบให้กิน
เหมาะ หาไม่ได้ก็ได้กินอยู่
ไม่กินอยู่ตลาด
ในป่าไผ่นี่บรรยากาศดีจริงนะชอบอ่ะ
เย็นนี่เนอะ
ชอบอากาศเย็นดี
เหมือนถ้าขวางเปียงละผลยังละ
FC ก็บอกมาเยอะพ่อ ต้องรีบทำ
ถ้าผลยังครับเปียงยาก
ครับ แถวนี้จะ ขุดร่องด้วยเนาะ ปรับแผนที่สักวันสองวัน มาสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว เมื่อกี้เหมือนจะหมด แต่มันก็เยอะเหมือนกันเนี่ย
หนัก
เลย กินไปเร็วมากยังเหลือเยอะเลย แม่กินไหมเนี่ย ไม่น่ากิน
มีเรื่องจะเต็มกิน
เดี๋ยวไปให้น้องชิม พ่อหมดไหมผมว่าน่าจะไม่หมด
หมดละไม่อิ่ม
อิ่มแล้ว พี่อยากไปซื้อกินนะพ่อ20 บาทได้4 ตัว
4 ตัว 5 ตัวนะ
แต่โลหนึ่งก็ได้แค่นี้ครับ
มันเป็นตัว ทำไม่ทำตัว
ไม้10 บาทเนาะ
ไม่10 บาท
6 ตัว ถ้าเขาไม่มีขายไม่ได้กินขนาดนี้เนี่ยเรากินคนละ4 ตัวเมื่อกี้8 ตัวแล้วหมด <laughs> ถ้าหาเอาไม่หมดเลย
โอ้หายมันจะง่ายเลยตามจะสั่งบ้านมันไร
แต่พูดตรงๆนะผมว่าไอ้หาสดๆเข้มข้นกว่านี้ รสชาติมัน
ว่ากะ
มันกว่าตัวนี้แต่นี้ก็ได้อยู่ฝากด้วยครับใครชอบทำอาหารนะน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเนาะมีติดบ้านไว้นะครับ
เนี่ย
ผัดก็ได้ทอดก็ได้ทำสลัดก็ดี
ได้ทุกอย่าง
ได้หมดนะครับไขมันไม่อิ่มตัวนะครับไม่มีไขมันทรานเหมาะ
เหมาะนะนั่นนะ